นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ชัตตังมหันตังวิยะวัสสกาเล สักกจังธัมโมโสตโพติ ขอโอกาสท่านพระปลัดพนมพรฐานิสโร เจ้าคณะตำบลชุมช้างเขตสอง พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูป และก็ขอเจริญพรท่านเจ้าภาพ โยมพ่อครู โสรส โยมแม่จงน้อมบัวบาน พร้อมด้วยบุตรลูกหลานญาติพี่น้อง ที่มาร่วมทำบุญที่บ้านของเจ้าภาพในวันนี้ วันนี้ก็ตรงกับ เช้าวันที่เจ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ท่านเจ้าภาพได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป มา ทำบุญ สวดพุทธพจน์บทคาถา ถวายทานที่บ้านของตนเอง ที่บ้านโนนสง่าตำบลชุมช้าง อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคาย อาตมาภาพ ก็จะได้นำธรรมะ มาแสดง ตามที่ท่านเจ้าภาพมีจิตประสงค์ จำนงเพื่อจะสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ญาติโยมทั้งหลาย มงคลในโลกนี้มีอยู่สองอย่างนะอย่างหนึ่งก็คือ ธรรมมงคล หมายถึงเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปปฏิบัติ คำว่ามงคลนี้แปลว่าทางแห่งความเจริญ ทางแห่งความดี และหรือว่าทางแห่งความสุขเมื่อเราเอาไปประพฤติปฏิบัติตามเนี่ย ธรรมะนั้นก็จะทำให้เรามีความสุขความเจริญ นี้เรียกว่าธรรมมงคล มงคลอย่างที่สองก็คือวัตถุมงคล หมายถึง บางคนอาจจะเข้าใจว่า เหรียญหลวงพ่อหรือว่า เป็นหวายเป็นว่าน อะไรเนี่ยเป็นทางที่จะทำให้ตนเองเจริญตลอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง หรือว่ามีความสุขความเจริญ นะแต่ว่า มงคลทั้งสองอย่างนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสอนว่า ธรรมมงคลเนี่ยเป็นของที่ดีที่สุด นะไม่ต้องพกให้ลำบากไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาลักมาขโมย หรือไม่ต้องกลัวว่าจะลืมไว้ที่ตรงโน้นตรงนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้อาตมาภาพก็จะได้นำธรรมะใน หมวดหนึ่งมาเล่าให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ธรรมะนี้เรียกว่าสังคหวัตถุสี่ คือธรรมซึ่งเป็นเปรียบเสมือนกับทำให้คนรักเราชอบเรานับถือเราเคารพ ในตัวเรา เป็นมนต์มหาเสน่ห์ เป็นเมตตามหานิยม เมื่อบุคคลเอาธรรมะ สังคหวัตถุธรรมสี่ข้อ ไปประพฤติปฏิบัติตามแล้วก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ มีคนรักเคารพนับถือ นะ ธรรมะทั้งสี่ข้อก็คือหนึ่งทาน ทานหมายถึงการให้การให้นี้ก็คือ เราให้ สิ่งของให้อะไรช่วยเหลือแก่บุคคลอื่น ให้ น้ำจิตน้ำใจ หรือว่าเป็นเหมือนกับเราเนี่ยตั้งร้านขายของ ถ้ามีลูกค้าเข้ามาเราก็ ให้การต้อนรับ มาที่ดี หาเก้าอี้ให้นั่งหาน้ำให้ดื่ม นะ ให้การลดราคา เราก็ลดให้ห้าบาทสิบบาทมันก็จะเป็น ที่รัก อะไรแก่ลูกค้า นะ ถ้าเรามีการให้ หรือว่า อะไรที่พอจะ ห่อหาถุงพลาสติกใส่ให้เราก็ หา ให้ช่วยเหลือ หรือว่าพอที่จะยกอะไรที่มันหนักขึ้นรถ เราก็ทำเนี่ยมันก็จะเป็นการ ให้ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาก็จะรักเคารพนับถือเรา เมื่อโอกาส หน้าเขาก็จะมาอุดหนุนมาซื้อของที่ร้านเราอีก สองก็คือปิยวาจาคำพูดที่ไพเราะ ที่น่ารัก คำพูดที่ไพเราะน่ารักเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกันทุกคนนั่นแหละไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ ก็ชอบคำพูดที่ดีคำพูดที่น่ารัก ไม่มีใครที่จะชอบคำพูดว่าด่า หรือตะคอก เพราะฉะนั้นสุนทรภู่ท่านดึงกล่าวไว้เป็นคำกลอนว่า อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย จะเจ็บอื่นหมื่นแสนอาจแคลนคลาย เจ็บจนตายนั้นเพราะเหน็บให้เจ็บใจ นะคำพูดที่ดีนี่มีประโยชน์ ทำให้คนรัก ไปไหนถ้าเรามีคำพูดที่ดีรู้จักพูด นะถ้าเป็น ภาษาไทยเราก็เรียกว่ามีคำลงท้ายมีครับมีผม มีคะมีขา อะไรเหล่านี้เป็นต้น นะมันก็ไม่ยากนะถ้าเราฝึกเราหัดพูด เนี่ยมันก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งการพูดดีเนี่ย ทำให้คนรัก เคารพนับถือเรา นะ จึงว่าธรรมะหมวดนี้เป็นเสมือนกับลิ่ม ลิ่มตอกสลัก สมัยก่อนคนเรา เขาใช้รถใช้เกวียน นะ เขาก็จะมีลิ่มตอกสลักไปที่เพลา หรือที่ตรงไหน ไม่อยากให้มันขยับไม่อยากให้มันหลุดเขาก็จะเอาลิ่มตอก สลักไว้ให้มันแน่น เราก็เหมือนกันนะ ธรรมะอันนี้เป็นเหมือนกับลิ่มตอก สลักจิตใจของคนยึดเหนี่ยวน้ำใจของคนให้รักนับถือเรา เนี่ยครับข้อที่สองก็คือปิยวาจา คำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานข้อที่สามก็คือ อัตถจริยาการทำประโยชน์ให้คนอื่น ช่วยเหลือจิตของคนอื่นทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่น เพื่อคนอื่น เขาก็จะรักเคารพนับถือเราอย่างที่อาตมาพูดนั่นแหละ ถ้าหากว่าเราตั้งร้านค้า เห็นลูกค้าเขา จะเอาของขึ้นรถหนักมีคุณตาคุณยายมาซื้อของอย่างนี้เราก็ ไปช่วยยกขึ้นรถ ช่วยหิ้วช่วย หยิบจับ อะไรไปส่งที่รถหรือว่าหาถุงหาอะไรมา ให้ใส่สิ่งของ ถุงพลาสติกเนี่ย เนี่ยก็จะทำให้เขารักเคารพนับถือเรา ช่วยเหลือ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ถ้าเราอยู่ด้วยกันเพื่อนบ้าน เราก็ช่วยเหลือเขาเป็นการงานบุญกุศล เราก็ไปช่วยทำกับข้าวล้างถ้วยล้างจาน ช่วย อะไรกางเต็นท์ที่นั่งโต๊ะเก้าอี้ ดังนี้เป็นต้น มันก็เป็นเหตุให้มีคนรักเคารพนับถือเราเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของกันและกัน ข้อที่สี่ก็คือ สมานัตตตา หมายถึงความเป็นบุคคลผู้มี ปกติ เป็นผู้สม่ำเสมอ มีมีความเป็น ความเป็นผู้มีปกติสม่ำเสมอ ไม่ไม่เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ใช่ว่า เรารวยแล้ว เห็นคนมาซื้อของห้าบาทสิบบาทเราก็ทำเฉยพูดไม่เพราะ หรืออะไรไป เพราะฉะนั้นเราต้องทำตนให้สม่ำเสมอเมื่อห้าหกปีก่อนโน้น คุณตาคุณยายเคยมาซื้อของร้านของเรา เราก็ให้เก้าอี้นั่งหาน้ำเย็นให้ดื่ม หรือช่วยเหลือเวลา สิ่งของมันเยอะมันหนักเราช่วยยกขึ้นรถ หิ้วไปส่งที่รถ หรือพูดคำพูดที่ดี คำพูดที่น่ารักมีครับมีผมอ่อนน้อมถ่อมตน หรือว่าช่วยเหลือ จิตอะไรต่างๆของเพื่อนบ้าน บัดนี้เราถึงจะรวยแล้วฐานะดีแล้วมีตำแหน่งสูงแล้ว เราก็ทำตนให้สม่ำเสมอ ลูกค้าก็จะรักนับถือเราว่าโอ้เมื่อก่อน สี่ห้า ปีเนี่ย เราเคยมาซื้อของอุดหนุนร้านนี้ มาบัดนี้ก็ยังเหมือนเดิม หาเก้าอี้ให้เรานั่งหาน้ำเย็นให้เราดื่ม พูดก็ดีก็ไพเราะ ถึงแม้ร้านจะใหญ่โตแล้ว ดูมีสินค้าเยอะแล้ว เจริญรุ่งเรืองแล้ว เจ้าของร้านก็ยังมีความเป็น บุคคลผู้เสมอต้นเสมอปลาย เนี่ยก็จะเป็นเหตุให้เขาเนี่ยรักนับถือเราเพราะฉะนั้น เราใครก็ตามนะ ที่จะไปทำการทำงานที่ต่างประเทศ หรือว่า ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านกับเรือน คบเพื่อนฝูง ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเอาธรรมะพวกนี้แหละไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะเป็นเหตุให้เรานี่ได้รับความสุขความเจริญ อย่างแน่นอน ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสอน เพราะทุกคนไม่ว่ามนุษย์สัตว์ ก็ต้องการ คำพูดที่ดีการกระทำอะไรที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน อย่างเช่นโคนันทวิสาร เป็นโคที่มีกำลังมากสามารถลากเกวียน ที่บรรทุกด้วยกรวดด้วยทรายร้อยเล่มไปได้อย่างสบาย วันหนึ่งโคนี้ก็อยากจะตอบแทนบุญคุณเจ้าของที่ได้เลี้ยงดูมา ก็เลยให้เจ้าของเนี่ยไปพนันกับเศรษฐีด้วยทรัพย์หนึ่งพันกหาปณะ ว่าโคของเราสามารถลากเกวียนร้อยเล่มที่บรรทุกด้วยกรวดทรายไปได้ เมื่อไปตกลงกับเศรษฐีก็รับเดิมพันพนันกัน เมื่อถึงวันกำหนด เจ้าของโคนี้ก็นำโคไปเข้าแอก เตรียมที่จะลากเกวียน เมื่อขึ้นนั่งบนเกวียนแล้วถือประตัก ก็บอก ร้องขึ้นว่าเอ้ยไอ้โคโกงไอ้โคอัปรีเอ็งจงลากเกวียนไป โคก็หมดกำลังใจดิ ว่าเราไม่เคยเป็นโคโกงโคอัปรี ทำไมเจ้าของถึงพูดแบบนี้ ว่าแล้วโคนั้นก็หมดกำลังใจยืนเฉยไม่ลากเกวียนไป ในที่สุดก็แพ้เศรษฐีเสียเงินเดิมพันไป กลับบ้าน เมื่อไปถึงบ้านหลายวัน โคก็เกิดความสงสารเจ้าของ ก็เลยบอกให้ไปพนันใหม่ ทีนี้ให้ท่านพูดกับเราดีๆ ทำไมวันนั้นท่านถึงบอกว่าเราเป็นโคโกง โคฉิบหายโคอัปรี ทั้งทั้งที่เราไม่เคยเป็นอย่างนั้น ต่อไปท่านอย่าพูดอย่างนี้กับเราอีก คนนั้นก็ไปท้าพนันกับเศรษฐีเหมือนเดิม เมื่อถึงวันที่จะนำโคขึ้นเทียมเกวียน นั่งบนเกวียนแล้วก็ บอกให้โคนั้นลากเกวียนไปโคพ่อมหาจำเริญ พ่อมหาจำเริญจงลากเกวียนไปเถิด พ่อโคผู้น่ารัก ลากเกวียนไปเถิด โคนั้นก็มีกำลังใจก็ลากเกวียนไปปื๊ดเดียวก็ชนะ ได้เงินเดิมพันมา สองพันกหาปณะ นี่แหละญาติโยมทั้งหลายการพูดที่ดีพูดที่ไพเราะ ก็เป็นเหตุให้คนรักเรานับถือเรา จะไปไหนก็ตามคำพูดเนี่ยมันเป็น เรียกว่า มนต์มหาเสน่ห์นะ จะดีจะจนจะอะไรก็อยู่ที่คำพูดนี่แหละ ท่านสุนทรภู่ถึงว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา คำพูดเนี่ยมันสำคัญนะ บางคนเนี่ยขายคำพูดได้ พูดให้คนฟัง คนนิยม ใช้คำพูด ในการเลี้ยงชีพ ร่ำรวยได้นะก็เพราะคำพูดนะ เพราะฉะนั้นคำพูดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย พระพุทธเจ้าถึงตรัสห้าม ในสิกขาบทข้อที่สี่ของศีลห้า ว่าไม่ให้พูดคำมุสาพูดคำไม่จริง พูดคำหยาบ พูดคำเพ้อเจ้อ เหลวไหลพูดคำส่อเสียดยุให้คนผิดกันเถียงกันยุให้รำตำให้รั่ว เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นผู้หวังความเจริญ ยิ่งเราไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยเราต้องเอาธรรมะไปปฏิบัติ มีความอดทนต่ออะไรหลายๆอย่าง เราไปอยู่ด้วยกันต่างพ่อต่างแม่ มีอะไรมากระทบกระทั่ง เราก็ให้คิดว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ระวังใจไว้ไม่ไหวติง เขาชนะกันเพราะนิ่งมีถมไป การที่จะไปชนะคนด้วยอาวุธ มันก็จะสิ้นสุดลงที่ความแค้น ใช้ธรรมะชนะแทนก็สุขแสนจะสบาย เพราะฉะนั้นพุทธภาษิตที่อาตมภาพ ได้ยกขึ้นเป็นหัวข้อแห่งพระธรรมเทศนาเมื่อสักครู่นี้ว่า ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ฉัตตังมหันตังวิยวัสกาเล ซึ่งแปลว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม อุปมาเหมือนกับร่มคันใหญ่ ย่อมป้องกันบุคคลไม่ให้เปียกปอนด้วยน้ำฝนฉันนั้น คือถ้าเราเอาธรรมะไปปฏิบัติ ธรรมะก็จะคุ้มครองรักษาเรา เราผู้มีจิตใจตั้งอยู่ในธรรม เห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยาก เราไปช่วยเขาเรามีเมตตาธรรมไปช่วยเขานะเรียกว่าเราธรรมะไปปฏิบัติ เมื่อเราช่วยเขา เมตตาต่อเขา เขาก็จะรักเรา หรือเมื่อโอกาสที่เราตกทุกข์ได้ยาก เราก็ อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเขา นะเพราะฉะนั้นธรรมะมันก็จะ ป้องกันเราไม่ให้ตกไปที่ต่ำที่ชั่ว ร่มคันใหญ่ก็เหมือนกันเวลาฝนตก อย่างพระสงฆ์นี่ออกบิณฑบาต ถ้าร่มคันเล็กก็จะทำให้ชายผ้าสบงจีวร เปียกปอนด้วยน้ำฝน สาดเอา ถ้ามีร่มคันใหญ่ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีฝนอะไรมันสาดมันทำให้ผ้า ชายผ้าเปียกปอน นี่แหละเพราะฉะนั้นก็ขอฝากญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่รับฟังในที่นี้ได้เอาไปพิจารณาแล้วก็ บอกลูกหลานของเรา มีธรรมะ เป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าธรรมมงคล ดีกว่าอย่างอื่นนะวัตถุมงคลอย่างอื่น วัตถุมงคลเราอาจจะต้อง ลำบากในการเก็บรักษา หรือว่าจะต้องห้อยต้องแขวนคอ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นหลงลืม สูญหายเกิดเสียดาย อะไรขึ้นมา เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยถือว่าดีที่สุด เทศนาวสานีในอวสานเป็นที่สุดหยุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการ กับคุณโยมครูโสรส คุณแม่จงน้อมบัวบาน พร้อมบุตรลูกหลาน ญาติมิตรทั้งหลาย ก็ขอจงมีความสุขความเจริญ ด้วยกุศลผลบุญ มีทานศีล ภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม ในวันนี้ จงมาเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ให้ท่านทั้งหลาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ เจริญในชีวิตครอบครัวเจริญในชีวิตการงาน ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้